กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เสนอ ใส่ใจสุขภาพ ลดเค็ม ลดความดันโลหิต ห่างไกลอัมพฤกษ์อัมพาต ตอนสัญญาณเตือนภัย
แม่จ๋ารู้ไหมคะ เมื่อเช้าว่าตอนที่แม่จ๋ายังไม่ตื่นน่ะ
อืม
มีรถพยาบาลเข้ามาในหมู่บ้านเราด้วยแหละ
อืม
แล้วก็รู้สึกจะไปแถวๆหน้าบ้านลุงพงษ์นะคะ
หน้าบ้านลุงพงษ์เหรอ
ค่ะ
ลุงพงษ์เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
อ้าวแม่จ๋าไม่รู้เหรอคะ ลุงพงษ์เขาไม่ค่อยสบายแล้วน้องหยกอะค่ะ ที่เล่นอยู่กับหนูบ่อยๆเขาก็บอกว่าอยู่ดีๆลุงพงษ์ก็อ่อนแรงอะ
แต่แม่จ๋าเห็นลุงพงษ์เนี่ยเขาก็ดูแข็งแรงดีนะเจอกันทีไรก็ดูอ้วนท้วนขึ้นทุกวันเลย อย่างว่านะลูกเนาะคนเราพออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็มากตามอายุอะแหละ อ๋อใช่ แม่ลืมไปลุงพงษ์เนี่ยเขาเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะลูกแถมยังชอบสูบบุหรี่ด้วยแล้วก็ดื่มเหล้าเป็นประจำเลย
เอ้าสองแม่ลูกนั่งคุยเรื่องอะไรกันอยู่ล่ะครับเนี่ย
คุณอาลูกหนูกำลังคุยกับแม่จ๋าเรื่องลุงพงษ์อะค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าอะมีรถพยาบาลมารับลุงพงษ์ที่หน้าบ้านนะคะ
อ๋อลุงพงษ์ที่บ้านอยู่ท้ายซอยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ้าวคุณอาหมอรู้จักลุงพงษ์ด้วยเหรอคะ
อ้าวจะไม่รู้ได้ไงอ่ะเพราะลุงพงษ์อ่ะเป็นคนไข้ของอาเองแหละเนี่ยก็เพิ่งเสร็จจากโรงพยาบาลกลับมาเนี่ยครับ
อ้าวอย่างนี้หมอก็รู้สิว่าลุงพงษ์เขาเป็นอะไรอ่ะ
ทั้งสูบบุหรี่ดื่มเหล้าจัดอาหารที่แกกินแต่ละอย่างเนี่ยทั้งเค็มทั้งมันกินเสร็จก็ชอบนอนผึ่งพุงสบายใจอ้วนขนาดเนี้ยไม่ให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตยังไงไหวล่ะ
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านั้นนางหยกเขาบอกลุงหนูว่าลุงพงษ์ไม่ค่อยมีแรง มันจะเกี่ยวกันไหมคะหมอ
นั่นแหละเป็นอาการเตือนของโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดเนี่ยจะมีอาการเตือนบางคนก็เป็นหายๆบางคนเป็นมากขึ้นเรื่อยๆแต่อย่างที่อาหมอบอกนั่นแหละก็คือว่าร่างกายของเราจะส่งสัญญาณเตือนภัยให้เรารู้ก่อนเสมอการที่ลุงพงมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกก็บ่งบอกได้เลยว่าลุงพงน่ะเขาเริ่มเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแล้ว
โอ้ยถ้างั้น อย่างเงี้ยพี่คงไม่เป็นโรคนี้หรอกเนอะเพราะว่าพี่ไม่มีอาการเหล่านั้นเลยนะ
อย่าเพิ่งวางใจนะพี่เพราะว่าอาการของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยไม่ได้หมดแค่นี้นะบางทียังมีอาการเวียนศีรษะร่วมกับเดินเซหรือว่าหมดสติบางทีก็มีอาการตามัวเห็นภาพซ้อนพูดไม่ชัดลิ้นแข็ง ปวดศีรษะ แล้วก็อาเจียนเป็นต้นนะพี่และปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตก็คือ 1. ภาวะหรือโรคความดันโลหิตสูงเพิ่มความเสี่ยง 3-17 เท่า 2. โรคเบาหวานเพิ่มความเสี่ยง 3 เท่า 3. การสูบบุหรี่เพิ่มความเสี่ยง 2 เท่า 4. ภาวะไขมันในเลือดสูง เพิ่มความเสี่ยง 1.5 เท่า 5. โรคหัวใจ 6. ขาดการออกกำลังกาย และสุดท้ายก็คือสูงอายุครับพี่
แล้วตอนนี้คุณลุงพงษ์เป็นยังไงบ้างคะ คุณลุงเขาหายหรือยังคะ
ลุงพงษ์อ่ะเขายังไม่หายหรอกนะลูกหนูเพราะว่าลุงพงษ์เขาไม่ค่อยดูแลสุขภาพของตัวเองตามที่หมอบอกเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาก็ยุ่งยากไปด้วยอ่ะ
เอ๊ะแต่ว่า พอลุงพงษ์รู้ตัวว่าไม่สบายเนี่ยเขาก็รีบไปหาหมอตั้งแต่เนิ่นๆน่ะทำไมไม่หายล่ะ
โธ่พี่ลุงพงษ์แกไม่เลิกนิสัยสูบบุหรี่กินเค็มไม่ออกกำลังกาย แบบนี้เนี่ยนะต่อให้เป็นหมอที่ไหนก็ช่วยแกไม่ได้หรอกครับ
แต่ลูกหนูว่านะคะ
อืม
ถ้าเกิดลุงพงษ์แกกลับมาคราวนี้คงต้องเข้มงวดเรื่องการรับประทานอาหาร การเคลื่อนไหวอย่างที่อาหมอบอกอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้อาการของลุงพงษ์คงแย่น่าดูเลย
อืม แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละถ้าลุงพงษ์กลับมานะแกต้องกลัวแน่นอนเลยเอาอย่างนี้เดี๋ยวลุงพงษ์กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยเราไปเยี่ยมลุงพงษ์ที่บ้านกันเนาะ
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยหมอก็ต้องดูแลลุงพงษ์อย่างใกล้ชิดเลยสิ
โอ้แน่นอนเลยครับพี่คนไข้อ่ะก็คือคนสำคัญสำหรับผมอยู่แล้ว
ต้องแล้วค่ะ
<laughs> ถูกต้องผมที่จัดดอกไม้สวย
กรมควบคุมโรค ห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี